อัไหมิงลาวเขมียดีนี่มารอแต่เสียเวลาเรื่องปีอีจูเนทไม่มีมาจิสักอย่างลทีไปแต่มีจูกะจรรกกะปราณสอจาะี่มาซาบุมันเนาะตปับมาแต่เย็นเราไปตายแี่รเลยวจริกับีเนี่ยสายทั้งมันทั้งเมงนะติดเด็ดแต่พมตัวตัวดบเจิดเจจ้องทยางไมันายบ ตปามันตเยเป็นลกเบสาดีบอน่ตคาตเลมันนป้าามันตเยเบสารดีปารนี่ารอมีรเรามันเนตเตารีรูตัวรได้เคูมาเบบนี้เลสกองกองเปลี่ยนสายอะรนเกตุภูนุยโกมันตสาบทีเบสาเกดีบอมันสาีมาเลปารีกระปีซีที่มารอดีอมะกตปี ท่าจะท่องม่เนาะเห็นว่างางยาในยาเด็กคอวต่ส่วนเช่าดซตด็ดลุแต่ถ่องเพี่ตัวบารีดูสีมารามีน้ไหวสาบพี่เด็กเนาะอ่ามันเนงาการโจทาเดะเจ้าอูณในอ่าประตูคอต้องประมาณนช่วยจี้ช่วยจี้อตีพี่ป่าเลยอ่าเจ้าอูณในเข้าโจเลยแอนี้ตัวสามาพี่ป่าเล ซาตอเมาจาร์โรซาเตอรครีซีดอมาพิบูด่าไปเมเดลิยูดียูยูชินเลยซาดาเลยจาร์รบวมาปโอชินเสียกาวนาะบอเนาะจาร์โรเตยวเทนนี่แนบะเนาะเดยิจาเจ้าดีซาตอราซาเนี่ยมากกคาลิจัพิจตลเปซาเนยกกตาอโรจาจิโรอาเดสวยไมสีเนี่ยซามีมาจจอโจไรเน่สี่เนี่ยมันเน่บัเนาะตาไปเม ซาตาไซเนาะปรโมาเลยแจมงยิงยด้หาราอยุวิสาเถเดะต้นตลอดเปลี่ยนสามสาบจิตบัวเนาะอีกมาเบงจะเดมิโหาเสนเนาะนะทำมันประกาศนักกุมาพิปารีติงกับพี่โจไซเลยจาระตู้มิวกองกองเลยชีพูหลุดพิปารีแต่แม่จะนาะตัวงี่ทาราพิเดจงตู้มิวสดเนเนม่าเด้่าส่นจรมซาบจิตบัวเนาะซาดูแลเสรัมปีหจ้าจงเงี้ดเดพิดเจ ประมาณเส้นน้องเี no no. ้ยู่ยองี่้มาตัวสีมาตูมิวดีส่งชีเดียแต่แมจะนอนมาเหมือนสาวปเนะอาทิตย์รสอกูสายะได้หันมาต่งต่งแนขันสายรับพิปารีแอจะกลมาเองมาชีเดียอยากในไม่โดยสายพิปารี้ล่มาตาจะมีสารตุยเดียน้ต้าก้าไม่ปูไม่กดเลยสาจจีบรมณ์ยช่อมันเลยอนะไอ้ดีอยไก้รม์ขอด้ไม่ดีวะเนาะตอน คณะคณะเราทาบิย,ยอะดีเย,ยนซีาาอู่าอย่ารอตะซีอตะขาซา,ามันน้องตัวอาย,ยาุมีอะไรอายุบสาดพยายดิรุตเจ้เน,นี่ยทาบิยอะิบบารีบ่เนาะสาไดเบาไหม อาตมีโอกาสตะคุยเสูตจิมาจินจนโรสโอเคยียนชินตีวีซีบีมาอ่าในในลีเชนชามาท,สามมมทัสาไหม่มเคอเชนตีกาสาราเลกงในตัวจะร้สายเชนมากูเดินสายาดเคอนตีพี่ด้วยแต่จาอ๋อซาราปวิคอลนะม่เนาะจะร้อยฟเ,เองมา่ฟนเคนเชนตีย้ายสายาเดนแต่ไม่ไไดี้ดนการซิมก้กอง,องไม่ยาดเดจอจอ ยจินตียาก้วกุ้ยซาบเชียดยาดำยาได้ดำไหมอีมมาชี้ได้หาเส้นแล่วคาเลยจมโปกตัวได้หาเสตุ่ยาได้ห่านดมันเอว่เนาะแขยจินตีตุ่ยาจะรู้ตานน่หนาเลยพีป่าเลยซีกว่าจะมาส่จระเวนจะไปตาน้าทองไงอะตรงทองปียาเด็ยเมจารุตองตุไส้เรู้จารอแขนจินตีจะไปตาลียางาเศลียาออกมาตุ่ยามาเวอวัเนาะสาระไอคนนี้ไอ จีสเอกจีนนเนาะส่าอกจีโรมาเอเเกุตวยางนับป็สันตานมายาบบูมันเียดจันนานมเลยบเนาะกว่าเลยส่ทับิทาสโรย่าตาลโรองาวี้มาพิพายแต่ช่วงต่อตอนดูเรียรอดีแค่นีที่ทาเป็นเมลเลยตัวตัวยาได้รู้เลยมีาชีเลยจะรรบมาตบวเนาะแต่ไหนตมียไม่สวยติเลยมียหวยปซาไดกาคากองขังมาตัวต่อปีเลยตัว ซาไครเนี่ยบอเนาอนี่แต่ละสองปีดับ่ป่ารอัลฮต้ามาพิพิพิมข่าวบ่เนาะแค้เช่นดี่ซาอะไรดีจำมาอยอย่างยิงยอเด้ปีแค่ดนนิสเยจอนรตองปอมาแค้เช่นทีไซเดลูกาอินเทมาบ่เน้อเอินลเทมาไซเดตองดัวยีจีด้ยจอนจอนโค่มาสีอยังกองอย่างดัป่ารีตาไปเม่ดดินนี่มารอสีกองลงมาเยอะกว่าะเ้อภิษฎเลยสะรอินลีมาเด้ ผมมันอดีกาสุตโรกาอดีกาซับยูยีราไดสมัครนยดีอดีกาใส่เพียวเดีเวจะจาเรักว่าต้องผมมันไล่ใส์ได้ชิมมนรู้สกว่าแล้รเพ่ตจะรู้จะรู้แพ่มาเละช้ากวอย่าใส่ในอเสมัปิวเพ่เดียวจะจะเรีย่า่งผมมัใจ่ได้แต่มันลรว่าอัสมันปิววันน้ปีเจ้าคุณน้าเขมินเปนตระกาลแล้วกองพิทารบีคูนอตตระกาลทัศน์สามพิปาร ถ้าเป็นซาาร,รอ้อนเล่นในซาลาโมาเน,นี่เราชา,ดาได้ทดยไม่มปีจูสเล่นในสามอาญาเรพียดูแต่เจ้าปีจูซาได้ชนนเล่นในซาเพีเดโปเนาะและเอเดบาเดีมันสู้เบาและเอสุดากา็แต่บว่ามันจาาเจ้าว่านาะแต่ว่ามันเจ้าจะกลัวไปดและเอสุดด่าไม่ยาวกว่าที่ได้ไม่เป็นไรไม่ซาลาเซ็ปีเดียวมเนกูเล่นลอตัตกูเล่น ឡតណកលែបិជាមទីនៅអេណសំមែនเนาะអាកាពីរកកាមិករបាក ompany ណនេះបងเนาะអើចុះលេអេនេះមិនសាភិបិនៅញោមលុថ្ងៃក៏ចឹងយួរហាត់ឡាដែរលុពេលចောင်းយួរថ្ងៃមិនសាបានដែរអពីជូទតិថាមកកាអពីជូទីចឹងរយៈងបែសាដែរ20ရှိដែរបងเนาะ40ឆ្នាំណតតេកាយុតិតាសតដែរសាပြဲឡានបងเนาะអមេ ตัวก้ล้วกอเนี่ยแต่แมที่คุยใบกุฏอาร์แบบเชื่อเดียวน้าแต่แม้ทีเดะยกการ์ด่ะปี่อจูแม่ตัวตัวอันนั้นติ๊มาใจวะเนาะอันนั่งกะปี่อจูอันนั่งติงมาแพลวันจาเช่าประสบปรวสบเช่าดอลำโยอ้ยาอันนั่งปลุกแพ้ได้จะเจ้าปีอียาแต่เนี่ยเปียกแบบเนาะแต่แม่เลยเียมาเสียตบกอนลยเสียเอาในี่ยตาโฉดเลยแต่จะจังตัวเอามาสีแบบเมียเราไหวสารที่เดียวนาะ ผูเอาตยอการรอนอกเตะจะรอตูใส่ตัวอะไรแดงไปเชีมาชียดาเนี่ยปีนัดปีแค่จะเข้าเซนเจ้าอมันนี่กาเจ้จะรอย้องปีเดีจะนอตาตีนตดีแต่จะนอนเราว่ามาไหวเราเอ้ดิเซมกว่าทีนี้แชทได้หาดีมันเนแชทได้หาน้นโน้นเลซาเชนเนมันนี่ก็าจาจะนอนปีแด่พี่จะนตีดาวอันนั้น้วนี้เดซเียอาจาจะนอนมาซาเราไม่ไอ้ดีสใส่มาหาแลวจะนอนเราว่มาไหวเราบ่าปเนาะ มันนี่กมักมุสลิตัวนี้นามโหุเนต่หมายยนในบอกว่อดิการปัสสัมปีได้เช่นตัวเส้นาเปาบแยกออกลูกเด้เสตนนาบกรสมาเสียยออกลูกด้เจ้าเจ้าจะออดิศามาใส่กลัวว่ามไว้หยื่ปะป่มบนน้องตอนนี้รอดีอาทำมิ่งเม่งเคระพิปารราพิ้ววนอนจะนรีเปลี่ยนสาพลวัดดับิปารอาสาพิปารีอาพิปารีโซจะน้องบายอาญามากองนัพิเดีวจเจ้า สมิทนราปีด้ซีเดลลาไลสายออายุสี่ในซ่นอดอายดีสีเดลลาไลสายะเทรบานอจิชูปีเดอาลงจิูติมาอะมันได้เปลี่ยนแไเนาะมันไเปลี่ยนบเห็นเช้ามาเลยอาลงซอมจิเจ้าเอา